ฮัลโหล ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะไปวิ่ง ผ้าเหม็นมากอะผ้าปกติที่ใช้เช็ดเหงื่อ โอ้ย เหม็น เดี๋ยวค่อยกลับมาซักแล้วกัน นี่เราเตรียมของ เรามี เนื่องจากว่าแกไม่ได้ไปวิ่งแบบ ไม่ได้วิ่งแล้วอาบน้ำที่นู่นเลย อันนี้คือของที่แอมเตรียมไป อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ คือแบบเป็นกระเป๋าใส่รองเท้าอะแกมก็จะเอาอันนี้ไป มีอันนี้ มีหูฟัง เอ่อสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการขวดน้ำเปล่า นี่น้ำเปล่า แล้วก็มีโทรศัพท์ แค่นี้ละมั้ง แล้วก็ ตัวกับหัวใจของน้องที่พร้อมมาก ห้องข้างๆแกมแบบเขามีมาอยู่ด้วยกันใช่ปะเขาทะเลาะกันมา คือเมื่อคืนก่อนเขาทะเลาะกันดังมากอะ คือแกมทำงานอะคืนนั้น แล้วแกมกลับมาประมาณแบบเที่ยงคืนเขาก็เริ่มทะเลาะกันจนถึงประมาณตีสองกว่าๆแกไม่ได้นอนเลยอะฟังเขาคุยกันเนี่ย แล้วฟังไม่ออกด้วยเพราะว่ามันเป็นภาษา เพื่อนแกบอกว่ามันเป็นภาษาโปรตุเกส ก็ฟังเขาอะแต่มันฟังแล้วมันรู้ว่าแบบเขาพูดคำเดิมๆคำเดิมๆอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ตอนเมื่อเช้านางก็ทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้นี้นางก็ยังคงทะเลาะกันอยู่ แต่คือดีว่าเสียงมันไม่ดังมาก มีคนบอกว่าให้ถ่ายวิวเยอะๆ จะพยายามแล้วกัน อากาศของน้องวันนี้ไม่สดใสเลย มีความเป็นไปได้ว่าฝนอาจจะตก ไฮเทคปะล่ะ ไฮเทค ถึงห้องแล้วค่ะ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเหมือนฝนมันจะตกใช่ปะแทงหวยก็ถูกครับ ดู สภาพหนูแบบไม่ไหวแล้ว ร้อนมากแล้วก็ เหงื่อออกเต็มไปหมด ขอตัวไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ใครเป็นบ้างคือแบบชอบใส่เขาเรียกว่าอะไร ชอบใส่ชุดนอนซ้ำๆ แล้วก็ใส่ชุดเดิม เป็นอะไรที่สบายมากให้ดู ปกติแกมชอบใส่บ็อกเซอร์นอน แต่มันจะไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้แกมขโมยป้าแกมมา ขโมยป้ามาจากบ้านตอนที่กลับไทย ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วอะ หิวข้าวมากเลยอะก่อนไปออกกำลังกายแกมกินกล้วย เขาเรียกว่าอะไร กล้วยเล็บมือนางไปประมาณสองลูกนะคะแล้วก็กินกาแฟไปแต่ว่ามันถึงเวลาอาหารกลางวันแกมแล้วแหละ กลางวันมื้อกลางวันของประเทศไทยกินอะไรกันบ้าง เม้นรูปมาได้ไหม <laughs> อยากเห็นมากเลยอะแกมเป็นคนโรคจิตมากรู้ไหมคือแกมอะชอบให้คนอะเวลาแบบกำลังกินอะไรอะถ่ายรูปมาให้แกมแล้วแกมอะชอบถ่ายรูปส่งมาให้คนอื่น ใครชอบกินน้ำน้อยๆน้องแกมไม่ชอบน้องแกมชอบกินน้ำเยอะๆเปลี่ยนใจแล้วกินขนมปังดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าก่อนไปทำงานหิวไหมถ้าหิวเดี๋ยวแกมไปหาอะไรกินก่อนไปทำงานอีกรอบนึง
ไปโต้กันมาเสร็จปุ๊บสักสองสามครั้ง รอบที่สามก็จะมีการเถียงกันได้เลยไอ้ตรงนั้นอ่ะมัน ทำให้ได้คำตอบในเรื่องของว่าที่มาของ นี่มันเป็นการ soul searching นี่นะ การออกทอกกระเทยมันเป็นการคลายความที่ของวูดดี้อะ
ตอนนี้คือใส่ชุดทำงานไว้ข้างในแล้วก็ใส่เสื้อสเวตเตอร์ไว้ข้างนอกนะคะก็เรามาเมาท์มอยทริปที่เราไปญี่ปุ่นกันดีกว่าก็ ใช้ของจากญี่ปุ่นนี่ละกันเพื่อเพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความอารมณ์แบบเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆตอนนี้มีอันนี้แหละที่ใช้อยู่ มันจะเป็น Perfect Gel นะคะถ้าใครไปดูในพวกลอสันหรืออะไรเงี้ยกระปุกมันจะเป็นยี่ห้อของฮาดาราโบกระปุกมันจะเป็นแบบแพคเกจจิ้งข้างนอกมันจะเป็นสีขาวๆชมพูชมพูนิดนึงแกมทานเนี้ยสองสองรอบแล้วคือสามารถทำให้รอยที่มันแห้งๆมากๆบนหน้าแกมเนี่ยหายไปได้ เราวางแผนว่าเราจะไปญี่ปุ่นกันคือน้องแกมอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วมีแกมอยู่อังกฤษพ่อกับแม่อยู่ไทยใช่ปะเราก็บินไปหาน้องกันที่ญี่ปุ่นนะคะจะไปทัวร์เจ็ดวันห้าคืนสองวันก็ถือว่าเป็นการเดินทางใช่ปะแต่ว่าแกมอะอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมแกมก็เลยเดินทางก่อนพ่อแม่แกมวันหนึ่งแล้วก็กลับหลังพ่อแม่แกมวันหนึ่งเท่ากับว่าแกมอยู่ประเทศญี่ปุ่น เก้าวันนะคะเก้าวันก็ สี่คนนี้พ่อแม่แกมน้องแกม จ่ายทัวร์หมดเลยคือไปรวมทัวร์กันแต่ว่าแค่น้องกับแกมเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินนะคะมันก็ง่ายประมาณนั้นไปนะคะ อืมคิงวันแดด ตัวนี้ซึ่งดีงามมากใช้แล้ว ใช้ทุกวันเลยเพราะว่า เพราะว่าให้ดูมันเป็นงานอย่างนี้ใช่ไหมแกมถูอย่างนี้เลยแล้วก็ถู ทั่วหน้าค่ะ ง่ายมากไปอันไหนดี อ่าอันนี้ก่อนละกัน แกมจองตั๋วเครื่องบินกับ Skyscanner แล้วก็เราบินเราบินกับ British Airways ไปลงที่สนามบินฮาเนดะนะคะ แล้วน้องแกมมาต้องมารับแกมไปที่โอซาก้าเพราะว่าพ่อกับแม่แกมลงที่สนามบินโอซาก้านะคะเราก็ทัวร์ตั้งแต่โอซาก้าเรื่อยๆเลยเข้ามาเข้ามาจนถึงเอ่อโตเกียวนะคะ นี่แล้วก็เอามาจิยาสนะคะ ทาตามเป็น เบจก็เราลงฮาเนดะน้องก็มารับแกมแล้วน้องแกมอ่ะเขาก็ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตั๋วรถไฟให้แกมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ที่น้องแกมทำให้แกมนะ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นงานแบบตลอดชีวิตมั้ง เออ แกว่าทุกคนน่าจะทำได้ไม่แน่ใจ แล้วก็เราต้องขึ้นชินคันเซ็นกันไปที่ สนามบินโอซาก้าใช่ป่ะ น้องแกมก็ซื้อตั๋วชินคันเซ็นมาให้อยู่แล้ว แต่ว่ามีวันหนึ่งที่แกมเห็นน้องแกมซื้อซื้อกับเครื่องอะค่ะ พอตอนที่เราจะซื้อตั๋วเขามีให้เลือกเลยระหว่างภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็ แกมถือว่ามันอ่านแล้วมันไม่ยากมันง่ายมากเลย จริง แกมว่าเพื่อนๆสามารถแบบผ่านตรงนั้นไปได้แน่นอน รองพื้นเอ่อ Majias Dramatic Film Liquid ยู วี ตัวนี้ แล้วคือมันจะยิ่งง่ายมากสำหรับคนที่ว่ามีคู่มือไปเที่ยว แบบแนะนำเป็นภาษาไทยอะค่ะ เราจะรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องลกลนนะ วันแรกจำได้ว่าเห็นชินคันเซ็นครั้งแรก แล้วก็มีความรู้สึกว่าดีใจมาก เราไม่เคยเห็นชินคันเซ็น เราเคยเห็นชินคันเซ็นแต่ในโคนันอะก็ไปนอนกันที่โรงแรมใกล้ๆสถานีโอซาก้าเลย คือติดกันเลยอะค่ะ ใกล้สนามบินมันสะดวกมากเลย มันเดินแป๊บเดียวถึงแล้วสองนาทีอะไรเงี้ย วันนั้นเนี่ยคืนแรกอะเราก็กินอาหารในลอสันกัน โอ้โห ในอาหารในลอสันนี่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะก็เพื่อนๆก็ดูลอสันบ้านเราอะแล้วก็คิดในขณะที่ว่า มีของกินให้เลือกเยอะกว่า แล้วก็มีของแปลกๆเยอะกว่า ก็เข้าใจได้อะคือมันก็เหมือนคนต่างประเทศเข้ามาในเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราถูกปะ มันก็ของมันก็เยอะอะนะ เราวันแรกเนี่ยเราไปถึงเราสั่งไอ้นี่ก่อนเลย Green Tea Prep Frappuccino จาก Starbucks อยากกินมาก เพราะที่อังกฤษไม่มีชาเขียวขายนะคะ หายากมาก แล้วคือ เออ ทัวร์ที่แกมไปด้วยอะจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ส่วนใหญ่แบบช่วงห้าวันช่วงแบบสี่วันแรกๆเนี่ยจะเป็นวัด เราก็เที่ยวกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ่อไปโอซาก้า เกียวโต แล้วก็เข้าไปที่สุดท้ายคือโตเกียว แล้วก็การทิ้งขยะคือดีมากที่อังกฤษกับที่ญี่ปุ่นเนี่ยขยะข้างทางเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยพูดจริงๆนะ แกไม่แน่ใจที่ญี่ปุ่นเขาเขามีกันยังไงเขาคงทิ้งกันถูกที่อ่ะแต่ที่อังกฤษทุกๆเย็นนะคะมันจะมีคนคอยล้างล้างบางทุกวันตอนเย็นคอยมาเก็บขยะหรือว่าจะมีคนที่ขับรถแล้วแบบถูถนนข้างทางคนบ้านเรานี่ลำบากเนาะคือ ที่เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า homeless อะค่ะคือคนที่แบบไร้ไร้บ้านอะเขาก็จะไปนอนตามพวกหน้าแบงค์พวกอะไรเงี้ยตอนเย็นๆแกมเห็นบ่อยๆแต่ว่าคนพวกนั้นเนี่ยเขาไร้บ้านใช่ป่ะแต่คือเขามีเงินคือเขาก็จะเอาเงินไปฝากอันนี้พี่แกบอกมานะเขาจะเอาพวกเหรียญเนี่ยค่ะไปฝากธนาคารแต่คือคนบ้านเราอ่ะแบบเป็นงานแบบตาบอดเดินข้างทางคนแก่ๆ แล้วก็ได้เห็นอะไรอีกอะเห็นชิบูย่าครับก็เคยเห็นชิบูย่าแต่ในการ์ตูนเหมือนกัน ว่าเออมันเป็นตึกที่แบบมีพวก แฟชั่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เห็นชิบูย่าแล้วแบบผิดหวังนิดนึงนะเพราะคิดว่าชิบูย่าจะใหญ่กว่านั้นแต่มันก็จะเป็นตึกแบบ หลายๆชั้นอะแต่ว่าเล็กค่อนข้างที่จะเล็กเมื่อเทียบกับมาบุญครองนี่คือเล็กมากๆแต่ว่าเราจะไปเทียบกับมาบุญครองไม่ได้ถูกปะมันเป็นรองพื้นชิชาโด แต่นี่เนี่ยพอเพราะว่าอันนี้เนี่ย เจ้มจน เออเออเออแล้วที่ที่มันแปลกมากเลยชอบชอบอันนี้มากเลยอะไปนอนโรงแรมใช่ปะแล้วปกติเวลาเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะในห้องน้ำเราอะ เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะกระจกมันจะเบลอใช่ปะแต่โรงแรมที่แกไปนอนอะมันมีแบบเป็นช่องช่องไว้อะให้เห็นหน้าเราแบบที่ไม่มีไอน้ำอะค่ะเขาคงใส่ฮีตตรงฮีเตอร์อะไรเข้าไปแกก็ไม่รู้เหมือนกัน แปลกมากแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยชอบนั่งโถส้วมเพราะว่าโถส้วมอุ่นมากตอนที่กันไปอากาศมันค่อนข้างที่จะหนาวนะมันจะมีวันที่แบบฝนตกด้วยอะไรเงี้ยตกเกือบทั้งวันเลยอะ คือแบบพอได้นั่งโถส้วมมีความรู้สึกโอ้ยอุ่นมากอุ่นแทบไม่อยากนั่งโถส้วมที่อังกฤษเลยอะโถส้วมที่อังกฤษแบบเย็นเย็นก็มีวันหนึ่งที่แบบเป็น free day ที่ต้องไปไหนมาไหนเอง พี่เขาแนะนำมาว่าคือคนบนรถแกมเขาก็พูดว่าเนี่ยเขามีแอปแอปหนึ่งที่ว่ามันแป้งนะแป้งอันนี้ของมาจิยาสนะคะ มันจะเป็นแอปแอปหนึ่งที่ว่าถ่ายรูปภาษาญี่ปุ่นนะคะแล้วมันจะแปลภาษาญี่ปุ่นได้เลยแกมก็ลืมถามเพราะว่ามันคือแอปอะไรเพราะว่าแกมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากใช่ปะแต่ว่าคือแกมมีน้องอยู่แล้วไง <laughs> แกมมีน้องแกมก็เลยไม่ได้อะไรมากน้องว่าไงพี่ก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่าน้องอ่านได้น้องพูดได้ถูกไหมน้องก็ถามได้อะไรเงี้ย แต่คือสำหรับคนที่ไปเองแล้วไม่มีล่ามด้วยไม่ได้ไปกับทัวร์ด้วยแอปนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมาก แกมแกมเคยลอง search หาดูอะแกมว่ามันมีอยู่นะคะลองไป search หาใน Google ในพันทิปดูเราจะใช้อันนี้เพราะว่าอันนี้ดีงามมากชอบมากต้องซื้อต้องมี Lip and Cheek Gel Can Make แต่มันจะแดงนิดนึง แต่ว่าอยู่นั่นอะ ไม่รู้ของ Integrate หรือว่าอะไร ที่เราทำฮอไปคือ ร้านเครื่องสำอางดีงามมากเยอะมากเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอย่างสมมติวัตสันมีชั้นเดียวใช่ปะแต่คืออันเนี้ยสี่ชั้นอะเป็นเครื่องสำอางหมดเลยมีพวก เอส เค ทู ด้วยคาเนโบะด้วยโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็ในร้านเขานอกจากเครื่องสำอางอะเขาจะมีพวกแบบของความสวยความงามอย่างเช่นแผ่นติดเท้าที่ทำให้เท้าสบายหรือว่าแผ่นปิดตา เยอะแยะเต็มไปหมดอะก็คือเอาว่าง่ายๆคือ drug store นั่นเอง เขาปล่อยให้ไปไหนมาไหนเองใช่ป่ะน้องแกมก็ เขาจะไปดูเขาจะไปดูเสื้อผ้ากันพ่อกับแม่แกมเนี่ย น้องเห็นร้านเครื่องสำอางน้องบอกพี่แกมอยู่นี่นะไม่ต้องไปไหนแล้วเดี๋ยวน้องนัดกลับมา <laughs> ทิ้งครับ น้องทิ้งน้องทิ้งแกมไว้แบบตรงนั้นเลยแกมว่า สบายสิคะคือแบบคนฝากซื้อของเยอะมากเราก็เราก็เลยต้องไปตามล่าของให้คนอื่นเขาโอ้โหแบบชอบมาก มองหาร้านที่เขาเขียนว่า tax free ไว้คือเขาจะทำฟอร์มให้เรา เสร็จแล้ว เขาก็จะ match ติดกับพาสปอร์ตเราเวลาเราผ่าน custom ในญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเราก็ต้องดึงใบพวกนั้นออกแล้วก็วางไว้เท่านั้นเองของทั้งหมดที่แกมซื้อมาแกมก็โหลดใต้เครื่องหมดเลยนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรคือแกมอาจจะไม่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าตอนที่แกมไปฝรั่งเศสเนี่ยแกมไปฝรั่งเศสมาประมาณสี่วันตอนนั้นไปไปเรียนงาน โดนล้วงกระเป๋าครับ โดนแกมโดนคือแกมแบบเป็นคนที่ว่าจับโทรศัพท์ตลอดเวลาแล้วแกมก็รู้แล้วแหละว่าแกมใส่ไว้ข้างหน้าถูกปะแกมมีความรู้สึกตัวว่า เฮ้ยมันเบามันเบาลงว่ะแล้วแบบโทรศัพท์พอจับอีกทีโทรศัพท์หายไปแล้วแล้วแกมอะตอนนั้นอะไม่เห็นว่าคนคนที่หยิบไปอะคือใครแต่รู้ว่ามีผู้ชายอะเดินสวนหน้ากันไปใช่ปะแกมก็เลยดึงเข้ามาตอนแรกเขาก็แบบทำท่าทีแบบทำหน้าตาเออหรืออะไรเงี้ย แล้วพอแกมจับมือเขามาอีกทีหนึ่งอะ แกมก็เห็นโทรศัพท์แกมเขาก็ยื่นเขาก็ยื่นคืนมาให้นะแต่คือตอนนั้นเหมือนแกมตกใจอะแกมก็เลยไม่ได้เรียกคนอื่นมา ติดทนนานเลยเหมือน NARS เหมือน NARS ตัวเนี้ยที่ดีมากๆ
สีขาวสีนี้นะคะ สีอายแชโดว์ของ Makeup Geek นะคะ สี Mesmerize หน้าตาเป็นอย่างนี้
ได้กินสตรอเบอรี่ที่ฉ่ำมากเป็นสตรอเบอรี่ที่ฉ่ำมากแล้วก็ลูกโตมากๆเลยกินแล้วแบบโอ้โหไม่เคยกินสตรอเบอรี่ที่หวานแบบฉ่ำขนาดเนี้ย แต่คือแกมไปกินที่สวนแล้วแกมก็ซื้อที่ เขาเรียกว่าอะไรอะซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะมาลองกิน ปรากฏว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอร่อยกว่า <laughs> ไม่แพงไม่ต้องจ่ายเงินเยอะด้วยแต่ว่าอันนั้นเขาแบบไปตามทัวร์เขาอะเนาะมันก็โอเคแหละถ้าสมมติว่าไปญี่ปุ่นอะ ไปลองกินมันดูมันกับเกาลัก บ้านแกมซื้อเกาลักกินทุกวันเลยมันก็แบบหาซื้ออะมันก็อร่อยมากเพราะว่ามันจะเหนียวเหนียวนิดนึงกล้วยบ้านเขาก็เหนียวกว่าบ้านเรา มันก็แบบได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งอะเนาะอะตอนที่แกมไปนู่นเนี่ยแกมไม่ได้แลกเงินไปนะแกมก็เขาเรียกว่าอะไรอะ แกมมีเงินในธนาคารกรุงเทพของแกมใช่ไหมแกมก็ไปถอนเงินที่นู่นเลยในตู้ เอ ที เอ็ม พวกเซเว่นนะคะมองหาตาเซเว่นไว้จะถอนได้นะคะเพราะว่าตู้ เอ ที เอ็ม ที่นู่นเนี่ยไม่ใช่ทุกตู้ที่ว่าเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะถอนเงินออกมาได้นะ อันเนี้ยหาซื้อได้แล้วที่เอ่อชั้น Underground หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะชั้นล่างสุดของเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ มันจะเป็นร้านมัตสึโมโตะมั้งแกมจำไม่ได้ แต่ว่าอายไลเนอร์เนี้ยขายประมาณเก้าร้อยกว่าบาทแพงอยู่เหมือนกันนะเก้าร้อยแปดสิบเนี่ย ขอใช้ Flick and Flag จาก Colourpop นะคะ Ultra Satin Lip มันออกมาใหม่ ซื้อมาจากประเทศไทยนั่นแหละ ชอบลิปสีนี้มากเลยอะ ลิปสีสวยมากเลย เมื่อกี้เนี้ยแกมแอบกินไส้กรอกไปนิดนึง แกมก็ไม่รู้ว่าแกมจะทนไหวถึงห้าโมงครึ่งหรือเปล่าที่จะไปกินข้าวกับพี่เขา เราบอกแผนก่อนเดี๋ยวเราจะน่าจะ น่าจะไปหาอะไรกินแบบเบาๆก่อนอะแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปซื้อของเข้าบ้านพวกอาหารเนี่ยแหละ แล้วก็จะไปทำงานนะจ๊ะ ก็ ถ้าจะไอ้นี่ก็กด ที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน เราก็รอไป
I like Always
Hello. Thank you.
The next stop is North Road.
You, what is happening? Yeah, she was quite very sober. That's quite funny.
It got me.
Well, as soon as I came back in, she was like, I'm your bridesmaid because you go.
Not mine!
But you got one. There's different ones as well.
So what shiny?
Mm.
สีชมพู ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองไบรตันนะคะ มีร้านเกรกที่เราชอบกิน แต่ไม่ใช่วันนี้ แล้วก็มีไพรมาร์กอันใหญ่โต มันก็คล้ายๆงานคล้ายๆโลตัสอะนะ ของในนั้นเราจะเข้าไปกินร้านนั้นเห็นไหม ที่เขาก่อสร้างอยู่ ไม่มีโต๊ะแน่เลยอ่ะ อืม งงมากว่าแบบสั่งมาเยอะขนาดนี้ได้ยังไง ใหญ่มากนะ ดูมือดิ ปรากฏว่าน้องกินไม่หมดนะคะ <laughs> เดี๋ยว take away. Excuse me. Um, it is possible to take this one away?
Oh, of course. Um, only this one?
Yes.
Okay.
เขาให้หนูใส่เอง จะบอกว่าแบบอันเนี้ยอร่อยมากอ่ะ เป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใครมาลองได้นะคะ Foodilic Foodilic ลำไย อันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ พัมคลินดูดิ ไม่รู้กล้วยอะไร แล้วดูมือแกมดิ ใหญ่เวอร์ ตอนนี้อยู่ร้านแล้วนะคะ ร้านที่ทำซื้อของมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่ได้ถ่าย มีเฉาก๊วย มีฟักทอง นี่ก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ บอกเลยว่าไม่อยากควักกล้องออกมาตอนกลางคืนเลยอ่ะ มันน่ากลัวมาก เดี๋ยวมีใครแบบมันมาเดินเฉี่ยวแล้วก็ฉกเอากล้องเราไป ต้องผับคนเยอะมาก ได้ยินเสียงไหมล่ะ <laughs> ฮัลโหล ถึงห้องแล้ว กินน้ำก่อนไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากขึ้นเขา บัสหรือว่ารถเมล์ที่นี่ทุกคนเคยเห็นรถบัสในแฮร์รี่พอตเตอร์ปะ ภาคเอ่อน่าจะเป็น นักโทษแห่งคุกอัสคาบันอะ รถเมล์อย่างนั้นอะ แล้วเป็นเหมือน แฮร์รี่พอตเตอร์เลยที่มันแบบชอบเบรกแล้วแบบเบรกละเอียดอะแต่คือในหนังเขาก็ทำให้มันดูเขาเรียกว่าอะไรดูให้มันใหญ่อลังการมากขึ้นแต่ว่าชีวิตจริงอะ มันแย่มากอะ <laughs> มันจะสั่นแบบสั่นคลอนตลอดเวลาเกลียดไม่ไหวแล้วขอใช้ไบโอเดอร์มาคู่กับสำลีเออมันออกด้วย ดูดิ <laughs> ตลกว่ะ ได้ของมาจากร้านเขาเรียกว่าอะไรที่ไปซื้อมาวันนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่เป็นฟักทองอย่างเงี้ย ไม่อยากแกะออกมาเดี๋ยวมันเลอะแล้วก็มีฟัก นี่แล้วเราก็ซื้อเฉาก๊วยมาตุนเราเห็นแกมเห็นป๊ากับแม่แกมกินเฉาก๊วยทุกคืนเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าป๊ากับแม่ผอมลงมากแล้วก็ป๊าหยุดกินขนมเค้กจากสตาร์บัคโดยสิ้นเชิงหันมากินเฉาก๊วยทุกวันแล้วก็กินพวกเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะปลาหมึกอะปลาหมึกแบบเหนียวเหนียวอะแล้วนางก็ผอมลงกินเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นขนมหวานเราก็เลยซื้อมา นี่ด้วยอยากลอง ชอบ ของเต็มไปหมดเลยอะ ไม่อยากจะให้ดูเลยเพราะว่าเละมาก แต่ว่าดูสักนิดนึงดีกว่าเพื่อความสบายใจ เยอะปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่แน่มีโอกาสเดี๋ยวจะพาเที่ยวอีกบ่อยๆละกันถ้าเป็นไปได้เพราะว่าปกติส่วนใหญ่แล้วถ้าเข้าไปในร้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ถ่ายถ่ายแบบถ่ายของถ่ายสินค้ามากหรอกเขาจะห้ามนะจ๊ะ ก็วันนี้น้องไปนอนแหละหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะฝันดี ตื่นมาพรุ่งนี้มีวันที่สดใสกว่าเดิมนะคะส่วนนี้แกมลาไปก่อนแกมจะไปพักแล้วพรุ่งนี้ขอตื่นสักเที่ยง <laughs> นะไปแล้วบ๊ายบาย